สวัสดีค่ะพบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่นะคะ มาอีกแล้วแม่แม่ กา อีกามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาหาเพชรจ้าอีกแล้ว มาอีกแล้วจะจิกหัวเพชรจ้าแล้วจิกหัวเพชรจ้าแล้วเนี่ย เพชรจ้าจะจิกหัวเพชรจ้าแล้วนั่น กาตัวนี้ไม่กลัวนะคะแม่แม่ มาเล่นกับเพชรจ้าทุกวันเลยนี่ ดูดูดูเอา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  เอา เอา ไม่ยอมไม่ยอม กาตัวนี้ก็ไม่ยอม มาเล่นกับเพชรจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอาเลยเอาเลยจ้าเอาเลยสู้สู้ แม่น้อยหนาไล่แล้ว จ้าสู้เลยสู้เลย จ้า เอาเลยนะเห็นไหมอีกามันยืนมองเลยเห็นไหม กาตัวนี้ไม่กลัวเลยนะคะแม่แม่มาหาเพชรจ้าทุกวันเลย ได้เวลาบินมาอีกแล้ว จะมากินกล้วยไม่ใช่อะไร จะมาขโมยกินกล้วยเพชรจ้า จะมาขโมยกินกล้วยครับ ผมไม่ได้มาเฉยๆนะมาผมมาขโมยนะ กาตัวนี้จะมาขโมยไปแล้ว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 ดูดู มาวันนี้มาสองตัววันนี้มาสองตัว ไปแล้วไปแล้วจะเข้ามาขโมยกล้วย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อีกามาแล้วจะมาขโมยกล้วยเด็กหน่อยแม่นบ่ จะมาขโมยกล้วยเด็ก วิ่ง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  เอาเอาเอา จะเอาไหนจะเอาไหนจะเอาลูกบอลหรือจะเอาไหน ฮะ จะเอาลูกบอลหรือจะเอาอะไร เตะมาเตะมา เตะมาพี่เร็วเร็วเตะมา เตะมาเลยเตะมาเลย เตะมาเลยครับ ตุ่ม เร็ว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  เดี๋ยวอีกาจะมาอีกเด้อ เดี๋ยวอีกามาจิกหัวอีกเด้อ กากากา เตะมาพี่เตะมาพี่ เตะ ลูกบอลเหลืออยู่ลูกเดียวนะคะแม่แม่ ลูกบอลเหลือลูกเดียว เตะเลย เอาเอาเอา เอา สนามเด็กเล่น นี่สนามเด็กเล่น เตะมา เตะมาเลย เอาไหนเนาะเอาไหนเนาะเอาเอา ของเล่นก็มีหลายอย่าง ของเล่นก็มีหลายอย่าง จะเล่นอันไหนดี อย่าไปกัดหูขาดเด้ออย่าไปกัดหูขาดเด้อ เตะมาเตะมา เร็ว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  คาบคาบคาบเอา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  เอา เอา เอาลูกบอล ตึม อย่าเตะไปหาแม่อย่าเตะไปหาแม่เตะมาทางนี้ เอามาทางนี้ดูคุณแม่น้อยหนาจ้องเห็นไหม หน้าตาไม่พอใจแม่น้อยหนา เอาเอาเอา เอาเลยเอาเลย ตึม ใช้ปากคาบแล้วใช้ปากคาบแล้ว เดี๋ยวก็กัด อุ้ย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  ตกใจอย่างตกใจอย่าง ฮะน้อยนะปะเลย นอนนอนนอน นอน ปะ ปะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตกถึงมือเนาะแม่น้อยหนาแล้วอันตราย ไม่ได้ไม่ได้ เตะออกไปเออเตะออกไป เตะออกไปเลย อย่าให้ถึงมือคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่เหยียบ แตกโป๊ก ไม่ไหวแล้วแม่น่ะ กินหญ้าไปหมดแล้วนะยกหนึ่ง เดี๋ยวก็ขี้ออกแล้ว อะไรไปยืนงงอะไรยืนงงอะไร หืม งงอะไรครับ เอาเอาเอา หางชี้หางชี้ นั่นนั่นนั่น เหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว เอา อะไรครับอะไรครับ จ้องอะไรจ้องอะไร จ้องอะไรครับนั่น อย่ากัดนะครับอย่ากัดนะครับอย่ากัดหูผมนะอย่ากัดหูผม เดี๋ยวหูผมขาด อย่ากัดหูผมเดี๋ยวหูผมขาด ใช้วิธีกัดเลยนะแม่ๆเดี๋ยวนี้ใช้วิธีกัดแล้วนะฉลาด กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วอุ้ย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  เดี๋ยวหูผมขาดนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว เอามาทางนี้เอามาทางนี้เร็ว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  เล่นเป็นงงๆ อาการเริ่มออกแล้วอาการเริ่มออกแล้ว ตาปือ ตาเริ่มปือ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่ เร็ว เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นถังเร็ว ขึ้น ขึ้นเร็ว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  ขึ้นโชว์เลยขึ้นโชว์เลย ขึ้นโชว์เลยครับ ขึ้นถังโชว์เลยครับ เคี้ยวอะไรปากเคี้ยวอะไรฮะ เคี้ยวอะไรครับ ใครจะอาบน้ำบ้างใครจะอาบน้ำ นะ ใครจะอาบน้ำบ้างนะ โอ้โอ้ ออกมาพี่เร็วออกมาออกมา ออกมาอยู่เร็ว เตะออกมา เตะออกมาเตะออกมา เตะมาเลย เอา อุ้ย รุนแรงรุนแรง รุนแรงมาก เบาๆนะครับเบาๆเตะ นั่นนั่น เตะเลย โชว์โชว์โชว์บึ้มบึ้มบึ้ม เอา นอนทับแล้วขี้แตกแล้วขี้แตกแล้ว กวางขี้แตกแล้วกวางน้อยขี้แตกแล้ว หายแล้วหายแล้วหายแล้ว เตะ เอาหมุนหมุนหมุน อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดเดี๋ยวมันจะขาด ขาดนะครับขาดนะครับ นอน อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ เอาเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอามาพี่เอามาพี่เร็วเร็วเร็ว เตะมาทางพี่ เตะมาทางนี้เตะมาทางนี้ นะน้อยนะ คุณแม่จะแย่งแล้วนะครับคุณแม่จะแย่งแล้ว ไม่ได้ถ้าคุณแม่แย่งไปไม่ได้ทำลายของ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ น้อยนะนั่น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  น้อยนะน้อยนะ ดูดูดู คุณแม่โกรธแล้วคุณแม่โกรธแล้ว แม่เริ่ม คึกแล้วแม่น้อยหน่าขู่แล้วขู่แล้วย่าหมดขู่แล้วสวัสดีก่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยุติแค่นี้ก่อนนะคะก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจ ก็อย่าลืมขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ